กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เรื่องการทำการบวงสรวง จำเป็นจะต้องดูฤกษ์ดูยามหรือไม่ แล้วก็เครื่องเซ่นที่จะบวงสรวงควรจะหันหน้าไปทางทิศใดจึงจะเหมาะสมและถูกต้องเจ้าค่ะ
ต้องมีฤกษ์มียามนะ
โอ้
ต้องหา
แล้วจะหากันยังไงจะทำไงก็หลวงพ่อ
หนึ่ง
หนึ่งละ
มีสตังค์ซื้อหมูซื้อไก่
โอ้นี่เลิกที่หนึ่งเลย
ฤกษ์ที่สองมีผ้าขาวปูโต๊ะ ฤกษ์ที่สามมีคนบวงสรวง
ครับครับ
ฤกษ์ที่สี่ของทั้งหมดยกให้ยกทรงไป
โอ้นี่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย แต่ในนี้เขาได้ โหราจารย์บวงสรวงโอ้โหเก่งขนาดยอดเลยหลวงพ่อ
ทำไมเลย
ก็หลวงพ่อเทปไง เดี๋ยวนี้อาศัยเทปหลวงพ่อกันทั้งนั้นแหละบวงสรวงอ่ะ ไม่ครับ
ตายจริงค่าครูไม่ได้ให้นะสิ
โอ้
นี่แบ่งเวลา
ไอ้ที่บวงไปแล้วก็ต้องมา
เอาต้องคูณ ดอกเบี้ยวันละเท่าตัว
โอ้โห อ๋อครับครับครับแต่เรื่องเทปไปบวงสรวงนี่ตกลงว่าหลวงพ่อเมตตาอนุญาตล่วงหน้าไว้เลยใช่ไหม
คือว่าให้นึกถึงท่านท้าวมหาราชกับเทวดาทั้งหมด มีพระเจ้าเป็นประธานนะใช้ได้เลย
อ๋อ โอ้โหที่แล้วมาเขาพลาดสิเขาเอารูปหล่อเขาเอารูปภาพหลวงพ่อไปเป็นประธาน
ทำไม
ลืมนึกถึงพระพุทธเจ้าไป
นี่
วันนี้ก็ต้องไปบวงใหม่สิเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายตามมาแล้วกันเลยจะติดต่อให้
อ๋อ แล้วจะติดต่อเองเหรอ
ใช่ใช่
เอาซะจนได้นะ เอา ครับครับ